พาสปอร์ต
ยังไงสิ
เลิกถ่ายหน้ากูก่อน
ไงอ่ะอันนี้มากี่วันอ่ะเดือน
ดีกว่าอีดอกอัน
สองเดือน
เอฟพรุ่งนี้เช็คเอาท์ให้จ้ะ
นี้มึงผ่านแล้วนะ
มาเยอะแล้วนะ
ไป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 
อะไรคุณแม่นี่เบาๆปะ
พวกมึงเยอะกว่า
เข้า
มาแล้ว
มึง ห้องพันห้าอีสัตว์ห้องพันห้า
ว้า
ชับตรงนี้
ว แต่ก็เหมาะสมพันห้าอยู่
อีเจมนอนกับเยฟกูเอ้ยอีเจมนอนกับอีฝนกูนอนกับเยฟ
อุ้ยอีเจมใจเย็นกูวะเนี่ย
นี้นะฮะเราก็ อยู่กันในรถนะครับผมพร้อมที่จะไปออกล่าตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับผม
ไปกินก่อนนะ
อ่าตอนนี้ต้องไปเติมพลังก่อนที่ร้านไหนฮะ
แล้วก็ไป อ่าอีฝนร้านอะไร ร้านปิ้งย่างบาร์บีคิว
อืม
local ของที่นี่ที่ขึ้นชื่อนะคะ
ก็คือมาก็ต้องกิน
เดี๋ยวก็ถ่ายร้านให้ดูเพราะว่าตอนนี้จำไม่ได้ออกเสียงไม่เป็น
<laughs> อย่าไปบอกอย่างนี้เดี๋ยวเขารู้ว่าเราโง่
เอาเหรอ
จริง
ไม่เราหาข้อมูลมาแต่ว่าเราลืมไง
แล้วกินบาร์บีคิวเสร็จเราไปไหนต่อนะ
ไปออกล่า
อ้าวไม่ไปไอ้นี่เราหรอคาเฟ่คาเฟ่อะ
แล้วทำไมกูไม่ลงเป็นอัลบั้มเดียวกันวะ
คาเฟ่ไม่ไปแล้วจ้ะอ๋อไปสะพานสะพานมังกร
เออ
อื
เสร็จแล้วเราก็แบบว่าไป
ม
night market จ้ะ
ก็ไป night market ต่อ
เยอะเนาะแต่ก่อนหน้านี้คือลืมถ่ายใช่ปะ
นะครับ ก่อนหน้านี้ลืมถ่ายทุกอย่างตอนแรกไปทะเลมาก็ไม่ถ่ายถ่ายแต่อะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆจ้ะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ ร้านปิ้งย่างนะครับผมบ๊ายบาย
เฮ้ยอีดอกหล่อจังอะ
เอาดี
ใครรออะไรยังไง
เนี่ยเมื่อกี้อีดอก
โอ้โห
มอไซค์อะโอ้โหดีมากเลยอะ
เลิกก่อนค่ะเรื่องควยเรื่องหีเนี่ยเลิกก่อน
ๆโลน
โลน
อันนี้สะพานมังกรแม่
อืม
เออ ก็ใช่ไง
สะพานมังกร
อันนี้คือสะพานมังกรทุกคนขอเสียงให้สะพานมังกรหน่อย
อันนี้สีเขียวเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีป้าแม่
ใครจะรู้อ่ะ
มันจะรอทำไม
Hello everyone ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับผมชื่อร้านว่าออยเชานะครับ ตอนนี้ก็รออาหารกันอยู่ นะจ๊ะ ยังไม่มาเลยแล้วก็สั่งอาหารนานมากประมาณสิบนาที
เขาบอกเหรอ
ไม่เราเนี่ยแหละเราสั่งอะกว่าจะเสร็จ
เขารอเราใช่ไหม
เออเขารอเราอะเพราะเราสั่งไปถูกเพราะ
แต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
น้ำจิ้มอะไรอร่อย
น้ำจิ้มถั่วอันนี้มันซีฟู้ด
อ่าแต่ซีฟู้ดเผ็ดมากคือซีฟู้ดที่นี่เหมือนโกดอะ
เหมือนใส่ ก็ไปสะพานแล้วก็ไปดูอ่ะเขารอเราเหรอ
จะถ่ายรูปไหม
แม่นี่กบเหรอ
ไม่กบหรอมาเป็นข่าเลยนะอีดอก
โอ้ยดอกกบใครอ่ะ
อุ้ย
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
อีเจมส์สั่งกบมาหรอ
ไม่สั่ง
ไม่ได้สั่ง
กินยากกินเย็นมากจ้า สั่งอะไรมาก็ไม่รู้
กูไม่
งงไปหมดจ้า <laughs> ยังไงแอนนา
ไอ้หน้าเฮียอะไรอีดอ
นะ
แอนนาว่าไง
จะให้เอาเรือกบยัดปากด้วยอีสัตว์
<laughs> ยังไงอะพี่จี้ พี่จี้ทำไมอะ
ทำไม
ได้หรอ
อิว
มันไม่ได้อ่ะ
มันยังไงอะ
that's อิวหรอ
เราอยากได้แบบสามชั้นหนาๆ
ยังไง
มันเป็น
ไหนเล่าซิ
อ้าว
อ่ะ มันกินยากอยู่เนาะพูดถึงอะ
ไหนอ่ะ
เกินเหตุมากค่ะพ่อ
ยากมาก
<laughs>
อันนี้ก็คือมีส่วนผสม
มาเนี่ย จะไม่เจอหมา
ไม่เจอหมาสักตัวจริงๆ
ทักตัว
จริงแม่
ก็ไม่รู้ว่าไปไหน
อยู่ในท้อง
คือถ้าไปพลาด
งง
ของคนในร้านหมดแล้วจ้ะ
ก็คือ เฮ้ยเจอเจอเจอตอนไอ้นี่ไงที่เราขับ
งงมาก
ล่าสุด
รถผ่านอ่ะ
ที่แดกอยู่ก็คือหมาจ้ะ
เห็นป่ะอีตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ อีหมา อีหมาในซอกใช่ไหม
ตัวนั้น อีตัวนั้นกำลังหนีลี้ภัยอยู่เพราะมัน
เออ
<laughs>
รู้ว่าไม่พ้นคืนนี้แน่นอน
เพราะว่าโดนจับแดกแน่ค่ะ
เกิดมาอยู่ได้กี่วันวะหรือว่าต้องเลี้ยงแบบ
โอ้
ไออีดอกต้องเลี้ยงให้โตก่อนดีค่อยแดก
อย่าเดา
เออ
มึงแล้วที่นี่เขากินหมากันด้วยเหรอ
แดก
อุ๊ยแรงมาก ถึงว่าดิ
จระเข้ก็แดกแล้วก็แดกแล้วอะไรอีกวะ
จระเข้เมืองไทยก็แดกบางอีดอก
มึงแต่เขาแดกเป็นเรื่องปกติปะกูเห็นที่แบบว่าบุฟเฟ่คือจระเข้วางพาดอย่างเงี้ยแล้วไปตักเนื้อเอา
สกลนครเหรอ แรงมาก
อุ้ยเสี่ยวอ่ะ
โอเค
แดกจุกมาก
ในที่สุด
กูก็ว่าทำไม cancel ไม่ได้มันอันยะ
อ่าหม้อต้มมาแล้วจ้า
อันอย่างกา
เป็นไงแม่รู้สึกยังไงบ้างที่แบบคุยว่ากิมจิแล้วเป็นไง
ฉัน
ก็เป็นถ้วยแบบ
อันนี้คือกิมจิไหม
เออ
เอิญว่าเป็นถ้วยซด
ถ้วยแบบโซน
อันนี้คือ small set not small cup นะคะ
นี่คือมาเป็นชาบูเลย
small set เด้อ
อย่า
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราตอบว่า
จุก
small set แต่ได้แบบนี้
ไม่มันอาจจะดีก็ได้นะ
เออมันจะอาจจะอร่อยก็ได้มึงเราไม่เคย
มันอาจจะดีก็ได้
ใช่
กินแบบนี้มาก่อนไงก็ลองป้าแม่
โอเค อ่า มองในแง่ดีจ้า อ่าอีฝนว่าไงอ่ะ
จะอ้วก
<laughs>
อุ้ยแรง
แรงมากอีดอก
อ่ะแล้วถ่ายหน้าสดกูปะเนี่ย
อีฝน โอ้โหฝนนี่เรียกหน้าสดเหรอ
อืม
มึงแต่งเหมือนไม่แต่งเปล่าแบบว่า
แรงมากเย็บคอนเทนต์เมื่อกี้คือตบหน้าแรงมาก
ถ่ายกล้องสดกับหน้าสดไม่เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
จับโป๊ะแล้วเนี่ย
จริง
อ่ะ
ไม่เนียนค่ะ
ก็คือกล้องสดไงอีดอก
แล้วหลังจากที่ได้ลอง
เอาจริงเรามานี่เรากินกันน้อยมากเลยนะมึง
กินซุปกิมจิเซตเล็กเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ค่อยได้กินอะไรเลย
เป็นไงบ้างแม่ ซุปกิมจิ
เออก็อาจจะไม่เหมาะกับเราจะเป็นรสชาติที่เขาแบบว่าชอบกินแต่ว่าเราว่ามันก็แย่พอสมควรนะคะ
<laughs> แต่คนนี้ไม่บ่นว่าอันไหนไม่อร่อยเลยค่ะ
ดู enjoy eating มาก
ทุกอย่าง enjoy eating สุดคนนี้
ไม่ใช่เราก็กินเนื้อไงแค่เนื้ออย่างเดียว
เป็นไงบ้างแล้วความรู้สึกยังไง อร่อยไหม อร่อยไม่อร่อยพูดมาตรงๆ
ก็กินได้เหมือนแกงเปิดที่ไม่ใส่ปลาร้าแค่นั้น
เชอร์ กินผักว่าแบบ
เหมือนแกง
อ้วก
หลังจากที่กิน อะไรไม่รู้ <laughs> อาหารเวียดนามปิ้งย่าง เต็มสิบให้
เจ็ด
งงค่ะ ให้คำว่างงไปเลยค่ะ